You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
โอเค เรามาต่อกันในฝั่งของตัวนิคม สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
วันนี้พี่โจมี2ตัวใช่ไหมครับ ก็คือตัวแลนกับตัว AMATA นะครับ มากันในตัวของ AMATA แล้วก็เมื่อวานนี้มีข่าวเชิญเลยครับ
ได้ครับก็เมื่อวานนี้ทางคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับก็ออกมาเปิดเผยว่า AMATA เนี่ยได้รับอนุมัติสัมปทานจากรัฐบาลลาวนะครับในการที่จะเข้าไปพัฒนานิคมอุตสาหกรรม AMATA Smart and Eco City นะครับบนพื้นที่ 410 เฮกตาร์นะครับก็ถ้าเกิดตีก็คือเป็นประมาณสัก4ตารางกิโลเมตรนะครับถ้าตีเป็นไร่ก็ 2,625 ไร่เพื่อให้คุ้นเคยกันนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเข้าไปพัฒนาในพื้นที่นาเตยแขวงหลวงน้ำทานะครับซึ่งก็เป็นตอนเหนือของประเทศลาวนะครับถ้าใครใช้ Google Map แล้วก็ search นาเตยเข้าไปดูเนี่ยไปดูในเมืองเขาจะเห็นว่าโอ้โหสวยมากสวยแบบ สวยเหมือนเป็นแบบวิลเลจ เล็กๆแบบต่างจังหวัดมีหมอกมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเมืองเขาเนี่ยมันมีเสาเรียงกันในรูปใน Google นะซึ่งตอนนี้คงเสร็จแล้วแหละเสาเรียงกันยาวๆก็คือเป็นทางผ่านของรถไฟฟ้าความเร็วสูงจีนลาวนะครับคุนหมิงเชื่อมมาเวียงจันทร์ซึ่งเปิดไปเมื่อวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมานะครับซึ่ง AMATA ก็จะไปพัฒนาที่ดินในบริเวณตรงนั้นเนี่ยก็มี station ของตัวรถไฟสายนี้อยู่นะครับก็บริษัทคาดหวังจะใช้งบประมาณสักพันล้านเหรียญนะครับพัฒนาทั้งหมดแล้วก็จะสร้าง GDP ให้ลาวเนี่ยประมาณสัก 5,000 ล้านเหรียญนะครับลงทุนพันล้านสร้าง GDP 5,000 ล้านแล้วก็จะเริ่มพัฒนาในปีนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นจุดเด่นของโครงการนี้ถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยมันก็คือเหมือนชานเมืองชนบทของเมืองไทยนั่นแหละที่สวยงามมีธรรมชาติแต่มันมี infrastructure ตัวนี้ผ่านอยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยบริษัท AMATA ก็คาดหวังว่าตรงนี้จะเป็น logistic hub ที่สำคัญของในส่วนของรถไฟสายนี้ก็จะมี target industry ที่เข้าไปก็จะเป็นพวก warehouse นะครับพวก logistic company นะครับเป็นพวกส่วนที่เป็นเกี่ยวกับ infrastructure ที่มันเป็นตัวลิงก์ที่มันอาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ในเรื่องของตัวนี้ transport นะครับพวก rubber FMCG food and beverage พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาคาดหวังที่จะเข้าไปอยู่ในส่วนของตรงนี้เองก็จะ access to ไอ้ link ของตัวรถไฟสายนี้ได้ทันทีเลยนะครับก็เขามีแผนที่จะพัฒนาตรงนี้เป็น smart city IE แล้วก็เป็น low carbon city ก็เข้ากับสภาวะแวดล้อมตรงนั้นนะครับก็จะดึงทั้งนักลงทุนไทย สิงคโปร์จีนลาวมาลงทุนนะครับก็ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของความคาดหวังของเขาแล้วก็จะเริ่มพัฒนาในปีนี้เลยครับบอมครับ
ครับโอเคนั่นก็คือในฝั่งของตัวโครงการใหม่นะครับเรามาดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานบ้างครับพี่โจ ในฝั่งของตัวประเทศไทยนะครับแล้วก็เวียดนามนะครับก็คือพี่โจมองพอมีตัวเลข Q4 แบบคร่าวๆเลยไหมครับหรือแม้กระทั่งว่าปีนี้พี่โจคิดว่าปีอมตะนี่ทั้งในเวียดนามและไทยนี่พี่โจมองยังไงครับ2022
ครับจริงๆก็อาจจะต้องกลับไปนิดนึงที่ตัวลาวเนี่ยจริงๆเรามองเป็นปัจจัยบวกนะแต่ว่าอาจจะเป็น
อืม
medium to long term นิดนึงเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูตามรูปก็ยังเป็นป่าเขาอยู่เลยคงต้องใช้เวลา
สักพัก อืม
ในการที่จะสร้าง infrastructure อาจจะต้องมี partner ที่เป็นโรงไฟฟ้านะครับโรงน้ำอะไรต่างๆแล้วก็ลูกค้าที่เริ่มเข้าไปปีนี้อาจจะมีการขายที่ดินบ้างแต่ว่ากว่าจะรับรู้ก็อีกนานแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจของอมตะตอนนี้ก็คือไทยกับเวียดนามนี่แหละที่คิดว่าน่าจะโมเมนตัมหลังจากการเปิดประเทศแล้วก็เศรษฐกิจโลกที่มันดูดีขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเราดูเนี่ยไอ้ปัจจัยเงินเฟ้อที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกส่วนหนึ่งแล้วกันนะมันอาจจะมีปัจจัยอื่นที่บอมเรียนทางนักลงทุนไปแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าไอ้เรื่องของการผลิตในโลกนี้ในช่วงโควิดเนี่ยมันไม่ได้มีการขยายมากนักคือเหมือนกับรออยู่คราวนี้พอมันฟื้นกลับขึ้นมาดีมามันเยอะเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอ้การผลิตพวกนี้มันก็ไม่พอนะอาจจะลิงก์ไปที่หมูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะที่แบบมันเราไม่ได้เลี้ยงมาเพื่อเซิร์ฟไอ้ demand ที่มันอาจจะกลับมาเยอะมากๆตามภาวะเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นนิคมก็เหมือนกันมันก็มีความอั้นอยู่ของการผลิตเช่นเดียวกันนะครับก็ปีที่แล้วเองเนี่ยเป้าหมายการขายที่ดินของบริษัทพันไร่เนี่ยเราอัปเดตกับตัวบริษัทชัดๆเนี่ยก็คือช่วงเดือนธันวาเนี่ยบริษัทยังมั่นใจว่าจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่า
อืมอืม
ในมุมของยอดขายที่ดิน9เดือนแรกเนี่ย400กว่าไร่เนี่ยหมายความว่าในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยก็จะได้ยอดเยอะมากๆนะฮะ 400-500 ไร่ขึ้นมานะครับก็ซึ่งนี้ก็ถ้าได้ตามนั้นจริงก็จะเป็นข่าวดีแล้วก็มันจะมาทั้งเมืองไทยแล้วก็ที่ตัวเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าในพันไร่ตามแผนตามเป้าของเขาเนี่ยก็สัก400เป็นเวียดนามแล้วก็600เนี่ยมาจากเมืองไทยก็เดี๋ยวรอดูนะครับน่าจะมีการประกาศ Official เนี่ยภายในอย่างช้าสิ้นเดือนนี้แหละนะครับเราก็เท่าที่ฟังก็ดูเหมือนว่าผู้บริหารมั่นใจแหละว่าตัวเลขนี้จะมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมา1ก็คือเป็นข่าวดีเรื่องที่ 2ก็คือว่าที่ดินบางส่วนที่เวียดนามเนี่ยที่มีการขายไปตั้งแต่ไตรมาส1ปีที่แล้วแล้วเราก็ลุ้นกันมาตลอดเนี่ยว่าจะมีการโอนกรรมสิทธิ์ได้หรือเปล่าในช่วงปีที่แล้วอันนี้ก็เป็น
อืม ครับ
trigger point สำคัญนะครับตอนแรกคิดว่าจะโอน Q3 อ่ะก็เลื่อนมาเป็น Q4 พอปลายปีเราคุยก็เหมือนกับว่าก็อยู่ใน final stage แล้วแหละคือถ้าเกิด document เสร็จปุ๊บมันก็คือจะโอนได้เพราะฉะนั้นลุ้นนะครับลุ้นว่าถ้าเข้าทันมันก็จะทำให้ผลประกอบการในไตรมาสที่4เนี่ยก็น่าจะเติบโตโดดเด่นเมื่อเทียบกันกับในส่วนของ3ไตรมาสแรกที่กำไรของเขาเนี่ยมัน range อยู่ประมาณสัก180ถึง250ล้านนะครับโดยเฉลี่ยคร่าวๆนะครับอันเอง
อืม
Q4 ก็น่าจะเติบโตโดดเด่นก็น่าจะเป็นจุดสตาร์ทที่สำคัญทั้งในเรื่องของยอดขายแล้วก็ในเรื่องของตัวกำไรซึ่งตรงนี้มันก็ in line กันกับบริษัทเพื่อนๆของเขาอย่าง WHA เนี่ยก็บอกว่าพอ unlock ตัวเปิดประเทศขึ้นมาก็ยอดขายก็เกินเป้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าในส่วนตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่อมตะก็จะเดินไปในทิศทางเดียวกันส่วนปีนี้เองเนี่ยเป้าหมายยังไม่ได้ประกาศนะครับแต่เราเชื่อว่าอย่างน้อยก็ 20-30% ละที่บริษัทน่าจะมีการ ปรับตั้งเป้าที่จะเติบโตมากกว่าปีก่อนนะครับเพราะว่าถ้าดูภาวะเศรษฐกิจในส่วนไทยเองเราก็รู้แล้วว่าโอเคปีนี้เติบโต 3% เมื่อเทียบกับ 1% ในปีที่แล้วแต่ถ้าดูที่เวียดนามเนี่ยเฉพาะแค่ในส่วนของไตรมาส 4 เนี่ยเวลาเขาออกจากเหมือนกับลดความกังวลในด้านโควิดแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาเนี่ย GDP Q4 ของเวียดนามมันออกมาแล้วนะครับบวก 5.2% จากไตรมาส 3 ที่ติดลบไป 6% เพราะฉะนั้นปีที่แล้วทั้งปีเนี่ย GDP เวียดนามก็อยู่ประมาณสัก 2% กลางๆได้นะครับแล้วก็อันนั้นคือโดนโควิดไปจนติดลบนะมันเลยเป็นภาพนี้เพราะฉะนั้นปีนี้เองเนี่ย GDP ของเวียดนามก็น่าจะโตได้ในระดับที่น่าจะกลับมาปกตินะครับเรายังไม่เห็นนะครับว่าเขาตั้งเป้ากันยังไงแต่ 5-6% บวกลบเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะได้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมา local demand ที่เยอะก็น่าจะดึงดูดนักลงทุนที่จะเข้าไปในส่วนของตัวเวียดนามในปีนี้เพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วครับปอมครับ
ใช่ครับอันนี้ผมเสริมข้อมูลพี่โจ้นี่พอดีผมเตรียมข้อมูลเวียดนามมาพร้อมเลย
<laughs> ขอบคุณมาก
นี่อันนี้เวียดนามนะครับก็ถ้าเราดูสัดส่วนในฝั่งของตัวอาเซียน export ต่อ GDP นะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 ของอาเซียนแล้วนะครับเป็นเพียงรองเพียงแค่สิงคโปร์นะครับแล้วก็ถ้าเราดูในฝั่งของตัว FDI ต่อ GDP ซึ่งอันนี้เกี่ยวข้องกับพี่โจ้ตรงๆเลยคือในฝั่งของตัวนิคมนะครับต้องบอกว่าในสัดส่วนของ FDI ต่อ GDP ของอาเซียนตอนนี้เวียดนามขึ้นมาเป็นเบอร์ 1 แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเรานับในแง่สัดส่วนของเวียดนาม export ต่ออาเซียนเนี่ยที่คือเป็นนิคมในการผลิตเพื่อส่งออกต่อเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเวียดนามนะครับเมื่อประมาณปี 1997 เนี่ยนะครับอยู่เบอร์โหล่เลยนะครับเบอร์โหล่ของอาเซียนเส้นสีแดงนี่ตรงนี้นะครับปัจจุบันตอนนี้คุณดูเส้นสีแดงนี่ครับขึ้นมาอยู่ประเทศเดียวเลยนะครับและแดงตอนนี้จากเบอร์โหล่นะครับในปี 2021 นะครับขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 แล้วนะครับแล้วก็ดูจากแผนนะครับที่ทางผู้นำของเขาได้มีการร่างไว้ก็คือตัว stimulus ตัว public investment ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับในฝั่งของตัวนิคมอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ดูจากเม็ดเงินเส้นสีแดงขวาสุดก็ในปีนี่คือค่าเฉลี่ยของ CAGR 21-25 นะครับที่ 570,000 เวียดนามดอง trillion นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพรวมต่างๆตรงนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเวียดนามก็คงจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่และหลังจากนี้พอจีนฟื้นตัวเนี่ยเวียดนามมันจะได้อีกก๊อกหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าหุ้นไทยที่มีสัดส่วนในเวียดนามตอนนี้เริ่ม perform ขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับก็ศรีธนาพรอันนี้อาจจะเป็น Public อาจจะเป็นเรื่องของ consumption ที่ก็โตนำมาแล้วส่วนอมตะก็จะเป็นขาของตัว investment ก็เดี๋ยวเราคาดการณ์ว่าน่าจะโตตามได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกหุ้น top pick ในวันนี้เป็นตัวอมตะนะครับมาดูกันที่ในฝั่งของตัว technical บ้างนะครับในฝั่งของตัว technical เนี่ยนะครับก็แนวต้านนะครับจะอยู่ 21.30 บาทกับ 22 บาทนะครับแต่ถ้าคุณลองดูถ้าดู20ขึ้นไปเนี่ยรันเวย์ข้างบนมันค่อนข้างเปิดแล้วครับในขณะเดียวกันอย่างไรก็ตามแนวรับจะอยู่บริเวณ 20.70 บาทนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพของทางในเชิงเทคนิคในเชิงปัจจัยพื้นฐานพี่โต้ให้ราคาเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ
ก็ในเชิงพื้นฐานเราใช้ NAV นะครับก็ discount ลงมาอยู่ที่ 30% เนี่ยก็ได้ในส่วนของ target price อยู่ที่ 4บาท80ครับ
โอเคประมาณนี้นะครับนั่นก็คือ top pick ของเราก็คือตัวอมตะอ่ะงั้นเราเอาเชิญแลนด์ก่อนเลยครับ
ครับ ก็ Land and House นะครับเมื่อวานมีประกาศ Business Plan ในปีนี้นะครับก็เป้าหมายส่วนใหญ่เนี่ยในภาพรวมเนี่ย in line กับที่เราประมาณการไว้นะครับเราก็ยังคงชอบ Land อยู่นะครับเป็น outperform target price 10.40 บาทนะครับสำหรับเป้าเนี่ยปีนี้บริษัทตั้งเป้า pre-sale 31,000 ล้านแล้วก็การรับรู้รายได้เนี่ย 33,000 ล้านก็โตเป็น high single digit นะครับประมาณสัก 7-8% โดยตรงนี้เองปกติ Land ก็จะตั้งเป้าแถวๆนี้อยู่แล้วแหละนะครับบวกลบ 10% ซึ่งก็ถือว่า realistic นะครับเพราะว่าฐานเขาก็สูงแล้วก็เขาก็ทำยอดขายได้ดีมาในช่วง2ปีที่ผ่านมาที่มีโควิดนะครับก็ถือว่าเบ่งขึ้นไปได้อีกนะครับจาก GDP ปีนี้ที่จะโตดีกว่าปีที่แล้วแล้วก็ในเรื่องของตัวการขยายโครงการใหม่ๆไปในทำเลใหม่ๆและ segment ใหม่ที่แลนด์ยังขาดอยู่นะครับก็ปีนี้ก็จะเปิด15 โครงการ 30,000 ล้านนะครับก็มากกว่าปีที่แล้วเนี่ย 50% นะครับสำหรับในส่วนของตัวที่เป็น Key Growth Driver หลักๆของกำไรเนี่ยจริงๆเราทำกำไรโต 24% แต่ว่ารายได้โตแค่แบบ Single Digit เนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัว Rental ซึ่งก็คือธุรกิจโรงแรมของเขาเนี่ยปีนี้จะโตแบบ 120% เลยนะครับเพราะว่าโรงแรมของเขาเนี่ยปีนี้ occupancy rate เนี่ยเขาคาดหวังว่าจะกลับมาที่ 50% จากปีที่แล้วที่ได้ 25% จากการที่เราเริ่มมีการเปิดประเทศนะครับแล้วก็โควิดเริ่มคลี่คลายลงแต่ที่สำคัญอีกอันนึงเนี่ยที่ทำให้ตัวธุรกิจ rental ของเขาจะโตเยอะก็คือว่าเขาจะมี3โครงการใหม่เข้ามาเพิ่มในปีนี้นะครับโครงการที่1ก็คือเป็นโรงแรม Spring Hill ที่แคลิฟอร์เนียนะครับตรงนั้นอยู่ติดกับดิสนีย์แลนด์เลยนะตรงนี้ก็น่าจะเขาเพิ่งซื้อมาปีที่แล้วนะครับตัวที่2ก็คือ Terminal 21 พระราม3เดี๋ยวเปิดแล้วนะครับตอนนี้สร้างเสร็จแล้วอยู่แถวพระราม3ใครอยู่แถวนั้นก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหติดแม่น้ำสวยงามเลยนะครับก็รอจังหวะสถานการณ์ดีก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ตัวที่สำคัญที่จะ drive growth อีกอันนึงในปีนี้ของ Land ก็คือ equity income นะครับที่ Home Pro ปีนี้น่าจะโตเยอะก็จะเป็นตัวช่วยเสริมสำคัญอันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ in line กับที่เราประเมินไว้แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เขาประกาศออกมาเมื่อวานแล้วก็ทำให้เราแบบว่าทำให้ดูว่าประมาณการกำไรของเราในปีนี้ที่ 8,500 เนี่ยที่โต 24-25% year on year เนี่ยอาจจะมี upside ก็คือว่าแลนกำหนดขึ้นมาเลยว่าปีนี้เขามีตั้งใจตั้งเป้าว่าจะมีการขาย asset ในอเมริกาออกไป นะครับหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีการขาย asset ซึ่งปีที่แล้ว Q เป็นเมืองไทยนะครับไม่ได้ขายปีนี้ก็กลับมาขายที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในเบื้องต้นเราก็มองว่ากำไรน่าจะเกินพันล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ top up สิ่งที่เราประเมินไว้ขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้เนี่ยปีนี้จะเสร็จเร็วด้วยธรรมดาเขาจะขายในไตรมาสที่4ปีนี้target ไว้ว่าประมาณสักปลายไตรมาสที่2นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เสริมเติมให้การเติบโตเนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่เราทำไว้ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับก็ดูดีนะครับสำหรับแผนธุรกิจของตัว Land and House นะครับเราก็ยังคงชอบเขาอยู่นะครับก็ยังเป็น1ใน2 top pick หลักนะครับ target price 10.40 บาทครับบอมครับ
ครับพี่โจจากในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึง2สัปดาห์แรกของปีใหม่นี้นะครับจะถามพี่โจว่าตั้งแต่พี่โจได้มีการเข้ารับฟังทาง outlook ในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นโครงการการเปิดใหม่หรือว่า Product Segment ใหม่ๆเนี่ยพี่โจเหมือนอยากให้พี่โจลองเทียบโทนเรามองโทนของผู้บริหารในการ call ในการมีความมั่นใจรอบนี้เนี่ยพี่โจคิดว่าเมื่อเทียบกับในช่วงอดีตเนี่ยเขาดูเหมือนเริ่มมีความมั่นใจกลับมามากขึ้นพร้อมๆกันทุกบริษัทพร้อมๆกันเลยไหมครับหรือบางบริษัทยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ครับ
ไม่เลยก็ทุกบริษัทมั่นใจ พร้อมๆกันจริงๆถ้าเมื่อวานนี้ดูข่าวพี่อาจจะไม่ได้จำตัวเลขได้แม่นนะครับทางธอส.ก็ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการในอสังหาริมทรัพย์ก็ทำจุดเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากนะครับสำหรับในส่วนของตัวเลขล่าสุดที่ผ่านมาก็ทุกคนก็มองแหละว่าความแย่
อืม อืม อืม
worst เนี่ยมันน่าจะจบลงแล้วในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ปีนี้เองเราก็จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่บนฐานที่ต่ำแล้วก็ถ้าดูตัวเลขเนี่ยมันจะมีวันนี้เราก็มีออก
ครับ อืม
Housing Market Monitor เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
Housing Supply ที่เปิดในปีที่แล้วเนี่ยของทั้ง
อืม
Market นะครับไม่ใช่เฉพาะตัวที่เรา cover เนี่ยก็ลดลงค่อนข้างมากก็เป็นจุดต่ำในรอบ10กว่าปีไม่เคยเปิดน้อยขนาดนั้นเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่า Developer ระมัดระวังตัวกันเยอะไปขายตัว Inventory แล้วก็ไม่เปิดโครงการใหม่มาซ้ำเติมในส่วนของตัว Supply คราวนี้เองเนี่ยด้วย supply ในบางทำเลที่มันอาจจะดูลดน้อยลงไปหายลงไปเนี่ยปีนี้ก็จะเปิดมาเติมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดดูตามแผนทุกคนก็คงจะยังไม่เห็นแผนซึ่งกันและกันหรอกก็ดูของตัวเองแหละนั้นแผนมันจะออกมาดูยิ่งใหญ่
อืม อืม
นะครับแผนก็จะออกมาดูเยอะเยอะเยอะซึ่งถ้าเกิดว่าพอเขาประกาศเสร็จแล้วเราเอามารวมกันเราอาจจะตกใจ <laughs> ว่าแบบเฮ้ยจะเปิดเยอะกันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนต่างไม่เห็นซึ่งกันและกันแต่เดี๋ยวระหว่างปีเดี๋ยวมันจะมีการ
อืม อืม ครับ
adjust กันเองอีกทีหนึ่งอาจจะมี winner กับ loser ออกมาได้ว่าเอ้ยบางคนอาจจะลดแผนเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมขนาดที่จะไปแข่งแต่บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันพร้อมมากขึ้นเปิดมากขึ้นก็เป็นไปได้ก็เดี๋ยวดูกลางปีอีกทีหนึ่งครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจ